แรงแอฟทักษอรองค์ประทับพูดหยาบฟาดแต้วณฐพรเดือดทั้งเรื่อง องค์ประทับอย่างหนักจ้าเมื่อผู้จัดมือทองแอนทองประสม จับแอฟทักษอรมาล้างภาพจำจากนางเอกเรียบร้อยแสนดี เล่นร้ายตัวแม่ในบทปรางทอง ประชันแต้วณฐพรในละครเรื่องแค้นทางช่องสามจากค่ายทองเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด โดยจากการปล่อยทีเซอร์ออกมาเรียกน้ำย่อยกันไปแล้วนะคะ ก็ทำเอาสะดุ้งกันทั้งเมืองกับคำพูดเด็ดของสาวแอฟว่าเตรียมพบกับความชิบหายได้เลย ทำเอาแฟนๆถึงกับร้องอุ๊ยเลยทีเดียว เพราะเป็นครั้งแรกที่เจ้าตัวนั้นเรียกว่าองค์แม่ประทับร่าง ฉีกภาพลักษณ์ใหม่ เจองานหินขนาดนี้แม่แอฟต้องทำการบ้านหนักขนาดไหน โดยทางด้านแอฟบอกว่าตอนแรกที่ฟังก็รู้สึกท้าทายดีค่ะ และต้องบอกว่าสนใจและรับบทนี้เพราะพี่แอน คือทุกคนรู้ว่าพี่แอนเป็นคนที่รักและทุ่มเทกับงาน เพราะฉะนั้นถ้าเขาให้โอกาสแอฟ เพราะเขาเห็นว่าต้องเห็นอะไรบางอย่างในนั้น แอฟเลยรู้สึกว่าการที่เขาให้โอกาสและไว้ใจ แอฟก็เชื่อใจไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วโดยบอกว่าบทปรางทองนั้นฉีกทุกอย่าง ทั้งภายในภายนอก มุมมองที่จะนึกออกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น mindset ของตัวละคร ภาษากายที่มันไม่ได้เป็นแอฟเลย แล้วก็อีกหลายๆอย่างที่เพิ่มเข้าไป ตั้งแต่เวิร์กช็อปเรียน acting หรือแม้เรียนมาแล้ว อยู่หน้ากองก็ต้องเติมเข้าไปเรื่อยๆและถือเป็นการเล่นบทร้ายครั้งแรก ต้องทำการบ้านหนักมาก พร้อมบอกว่าการแสดงออกและอารมณ์ทั้งหมดของปรางทอง เป็นสิ่งที่สาหัสที่สุดสำหรับแอฟค่ะ มันไม่ใช่แค่เล่นด้วยพลังที่เยอะกว่าปกติ แต่มันเป็นการเล่นอะไรที่ไม่เคยทำ หลายคนอาจจะมองว่าไม่เคยกรี๊ดหรอก กรี๊ดไม่ได้แน่ในเรื่องนี้ แต่สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่ยากสำหรับแอฟเลยค่ะ